ทุกวันนี้มีผู้ที่เสียหายนะครับจากแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ จากมิจฉาชีพที่มีการหลอกลวงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการส่งลิงก์และก็เป็นการโทรมาหลอกลวงขอข้อมูลต่างๆ หรือว่าแม้กระทั่งการดูดเงินออกไปจากบัญชีนะครับ ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก การดูดเงินออกจากบัญชีของผู้ที่เสียหายไปอีกบัญชีหนึ่ง แล้วมิจฉาชีพก็จะโอนเงินจากบัญชีนั้นออกไป อย่างนี้เรียกว่าบัญชีม้านะครับ เราก็สงสัยกันว่า เอ๊ะ แล้วเมื่อไหร่มันจะมีมาตรการหรือว่ามีกฎหมายออกมาจัดการกับพวกนี้เสียที ล่าสุดเมื่อวานนี้นะครับก็คือ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาได้ออกประกาศเผยแพร่พระราชกำหนดฉบับใหม่มานะครับ ซึ่งออกมาจัดการเรื่องนี้เลย ชื่อเต็มๆของกฎหมายนี้นะครับ ก็คือพระราชกำหนด กฎหมายที่ว่าด้วยมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมออนไลน์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งจะช่วยคุ้มครองพวกเราแล้วก็ท่านที่เป็นผู้เสียหายนะครับ จากการถูกหลอกเอาทรัพย์สินต่างๆ โดยวิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าวิธีการทางออนไลน์นี่แหละนะครับ และพรกฉบับนี้ก็มีผลบังคับใช้แล้ววันนี้นะครับ สิบเจ็ด มีนาคมเป็นต้นไป ซึ่งตอนนี้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งเจ้าของเรื่องก็คือกระทรวง ดี อี เอส เองนะครับ รวมไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ กรมสอบสวนคดีพิเศษ กสทช ธนาคารแห่งประเทศไทย สมาคมธนาคารไทย ปปง เขาได้มีการพูดคุยแล้วก็เตรียมความพร้อมในการจัดทำช่องทางให้ประชาชนได้แจ้งข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับ กฎหมายฉบับนี้สำคัญอย่างไรจะช่วยเราได้อย่างไรนะครับ ก็ต้องบอกว่ากลไกหลักสำคัญของพรกฉบับนี้นั่นก็คือการจัดการกับบัญชีม้านะครับ แล้วก็เป็นการควบคุมในการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางสถาบันการเงินนะครับ ผู้ประกอบการโทรศัพท์ควบคุมธุรกรรมการเงิน และถ้ามีเหตุอันควรต้องสงสัยว่าจะถูกหลอกถูกโกงเกี่ยวกับทางออนไลน์เนี่ย สามารถระงับบัญชีธนาคารที่เกี่ยวข้องได้ทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องรอให้เกิดความเสียหายก่อน พูดง่ายๆก็คือเราสามารถโทรแจ้งให้อายัดระงับการโอนเงินเข้าบัญชีนั้นๆได้ทันทีโดยไม่ต้องรอให้เกิดเหตุก่อนครับ ซึ่งพรกฉบับนี้ออกมาน่าจะช่วยลดปัญหาแล้วก็ป้องกันเกี่ยวกับอาชญากรรมออนไลน์นะครับ ให้ลดลงได้สำหรับบทลงโทษการกระทำความผิดนะครับ ถ้าไปละเมิดกฎหมายฉบับนี้ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ สองถึงห้า ปี ปรับตั้งแต่ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับครับ สรุปก็คือพรกฉบับนี้มีบทลงโทษที่ชัดเจนนะครับสำหรับผู้ที่กระทำความผิดที่เป็นอาชญากรรมออนไลน์ รวมไปถึงผู้ที่เปิดบัญชีม้าและผู้ให้การสนับสนุน และนอกจากนั้นผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือ ตำรวจ ธนาคาร สามารถที่จะแชร์ข้อมูลผู้กระทำความผิดข้ามธนาคารได้โดยอัตโนมัติครับ ที่สำคัญคือสามารถบล็อกบัญชีต้องสงสัยได้ทันทีโดยไม่ต้องรอแจ้งความก่อน เพื่อที่จะช่วยลดปัญหาบัญชีม้าและมิจฉาชีพที่จะดึงเงินออกไปจากบัญชีธนาคารได้ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การไว้ย่อมดีกว่าแก้ ผู้ใช้บริการอย่างเราๆทุกท่านนะครับ ย่อมต้องมีข้อมูลนะครับในการรู้เท่าทันกลโกงของมิจฉาชีพ ไม่คลิกลิงก์ที่ไม่มั่นใจ ไม่แอดไลน์เพื่อนที่ไม่รู้จัก ใครโทรมาขอข้อมูลส่วนตัว พึงระลึกไว้ก่อนเลยว่าอาจจะเป็นแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ นะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเป็นเกราะสำคัญในการป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพออนไลน์ครับ